นำ้พริกคืออาหารที่อยู่คู่กับครัวไทยมาช้านาน ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีชนิดที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบตามท้องถิ่นนั้นๆ นอกจากจะเป็นอาหารที่หาได้ง่ายและกินได้ง่ายแล้ว นำ้พริกยังมีคุณสมบัติและความสำคัญอีกมาก ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้
นำ้พริกเนี่ยเป็นอาหารดั้งเดิมของไทยเรา ถึงแม้ว่าพริกเนี่ยมันไม่มีต้นกำเนิดจากเราก็จริงแต่มันมีมานานแล้ว แล้วก็แต่ละแห่งเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นเครื่องปรุงหลัก อย่างเช่นภาคกลางเนี่ยก็จะมีกะปิ อย่างภาคอีสานก็ปลาร้า อย่างภาคเหนือก็ถั่วเน่า ภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมี น้ำบูดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะนั้นก็เอาตรงนี้นะคะแล้วมาผสมกับ พืชสวนครัวที่มีอยู่ สามารถที่จะหาผักพื้นบ้านหรือผักที่มันขึ้นตามฤดูกาลนะ ตามป่าชายเลน ตามภูเขาตามแม่น้ำเนี่ยมากินกับนำ้พริกได้
เรื่องนำ้พริกเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะมันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารหลักของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ คือจากที่เราทำสำรวจมาเนี่ย เราทำสำรวจในทุกภาคของประเทศ แล้วก็พบว่าในชนบทหรือในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ยังบริโภคนำ้พริกอยู่
เสน่ห์ของนำ้พริกมันอยู่ตรงที่ว่า นำ้พริกครกเดียวเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอาผักต่างชนิดกันจิ้ม มันก็ให้ความรู้สึกในความอร่อยต่างๆกัน คุณจะกินผักให้อร่อยเนี่ย คุณกินเฉยๆอร่อยไหม ไม่อร่อย มันต้องมีตัวนำ ตัวนำก็คือนำ้พริกนะ ถ้าไม่มีนำ้พริกผักก็ไม่อร่อย แต่ว่าประโยชน์ของนำ้พริกนั้น อย่างเช่นนำ้พริกกะปิ กะปิเนี่ยนะคะ มีแคลเซียมสูง กะปิ 100 กรัม มีแคลเซียมถึง 3,800 มิลลิกรัม ใน 1 วันเราต้องการแคลเซียมเพียง800 ใช่ไหม แล้วเรากินนำ้พริกกะปิสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะแล้วกินผัก ในผักแต่ละตัวเนี่ยก็มีแคลเซียมด้วย ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ ช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดี อย่างเช่นพริกเนี่ยนะคะ มันช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดี แล้วก็เส้นใยเนี่ยมันช่วย ในเรื่องของระบบขับถ่าย
แต่จากการศึกษาเนี่ยเรารวบรวมสูตรนำ้พริกที่เราเก็บได้ในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะครับกว่า 300 สูตรนะครับ ถ้ารวมที่มาจากตำรับตำราด้วยเนี่ยก็ประมาณเกิน 500 สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นนำ้พริกยังมีอยู่มาก แต่ปัจจุบันคนไทยปัจจุบันเนี่ยรู้จักนำ้พริกจริงๆเนี่ยไม่เกิน 10 สูตร อย่างนำ้พริกกะปิ นำ้พริกกุ้งเสียบ นำ้พริกปลาทู นำ้พริกตาแดง นำ้พริกแมงดา พอถึงแค่นี้นึกไม่ออกแล้วใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมันมีถึง 500 สูตรนะครับ
การตำนำ้พริกนั้นก็เป็นสิ่งบ่งบอกให้รู้ถึงความปราณีตบรรจงในการตำ เพราะว่า เครื่องปรุงแต่ละอย่างรสชาติเนี่ยถ้ากินเฉยๆพริกกับเผ็ดจะตายใช่ไหมกะปิก็เหม็น กระเทียมก็เหม็น ไอ้ส้มไอ้มะนาวก็เปรี้ยวปี๊ดเลยแต่มารวมกันนะอยู่ในลงตัวกันอย่างลงตัว
และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ศรีสมรมาสาธิตการทำนำ้พริกถ้วยง่ายๆ อย่างนำ้พริกกะปิมาให้ชมกัน และลองจำไปทำกันดูนะครับ
อันนี้กะปิเราต้องมีอยู่แล้ว เราเก็บในตู้เย็นก็ดีที่สุด แล้วก็ไม่ให้มันถูกแสง แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดก้านออกก่อน กระเทียมนี่เราซื้อไว้อยู่แล้ว กระเทียมไทยนะ ดิบเล็กๆเห็นไหม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้งก็ป่นสักหน่อยนึง น้ำมะนาว ถ้ามะนาวแพง เราใช้มะม่วง มันมีน้ำมะม่วง ถ้ามันไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลา วิธีทำนะเราจะเริ่มจากกระเทียมกับกะปิก่อนกระเทียมก็ประมาณ10 กลีบกะปิแล้วก็ใช้ประมาณสัก1ช้อนตำเข้าด้วยกันจนละเอียดให้กลิ่นกระเทียมทำให้กลิ่นกะปิหายต่อไปเราก็ใส่พริกขี้หนูถ้าเราต้องการเผ็ดมากก็โขลกให้แตกถ้าก่อนเผ็ดน้อยก็ไม่ต้องโขลกแตกต่อไปก็เป็นน้ำตาล พอใส่น้ำตาลปุ๊บเราก็จะเติมกุ้งแห้งแล้วถึงเติมน้ำมะนาว พอน้ำมะนาวแล้วก็ชิมรสชาติ คือให้มันรสกลมกล่อมอ่ะไม่ใช่เผ็ดนำหวานนำเค็มนำไม่ใช่ถ้ามันไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลาเราไม่ใส่น้ำปลาก่อนเพราะเผื่อกะปิมันเค็มกุ้งแห้งเค็มเราก็จะได้นำ้พริกกะปิ เสร็จแล้วค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไปนิยมอาหารที่เป็นนอกจากฟาสต์ฟู้ดแบบฝรั่งแล้วนะครับยังไป นิยมไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะครับแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยเช่นอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีเป็นต้นเราต้องเรียนรู้นะครับที่จะเอา ไอ้ข้อดีคุณค่าของเรื่องนำ้พริกขึ้นมา เราไม่ใช่ส่งเสริมนำ้พริกแบบว่าเพื่อนิยมไทยเพื่อรักวัฒนธรรมโดยไม่มีความหมายไม่ใช่ แต่ว่าถ้าวิเคราะห์ให้ดีเราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้วยนำ้พริกเนี่ยมันเป็นอาหารสุขภาพเพราะมันเกี่ยวข้องกับผักใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับการบริโภคเนื้อแต่น้อยบริโภคปลาพวกแคลเซียมที่ได้จากระบบนิเวศของเราเองจากทรัพยากรของเราเองนะครับ
อาหารเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกให้เรารู้ว่ามันจะแก้ไขยากพอถึงเรามีอายุมากแล้วเนี่ยนะเรามาแก้ไขมันได้เราต้องปรับปรุงตัวเราตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเพราะว่าเราไม่ดูแลตัวเราเองเรื่องอาหารการกินทั้งๆที่บ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็ขอให้กินผัก ผลไม้ตามฤดูกาลแล้วกินอาหารไทยอาหารไทยไขมันต่ำเส้นใยสูง ไม่ใส่สารปรุงแต่งกลิ่นรสสีความอร่อยโดยธรรมชาติ
ถ้าหาก เรายังรักษาวัฒนธรรมการกินนำ้พริกอยู่ได้ นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีระบบที่จะคอยผลิตหรือรักษาอนุรักษ์พวกผักต่างๆเหล่านั้นเอาไว้นะครับ ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ผักอย่างเดียว ตัวองค์ประกอบของนำ้พริกเองเนี่ยก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตัวฐานทรัพยากรด้วยเช่นกะปิ ปลาร้าแล้วก็มันรักษา วิถีชีวิตของท้องถิ่น รักษาเรื่องสุขภาพเอื้ออำนวยต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม เราต้องเอาไอ้ตัวคุณค่าพวกนี้ของนำ้พริกมานะครับแล้วเราก็จะสามารถสู้กับพวกฟาสต์ฟู้ดแบบฝรั่งได้ สู้กับอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีนะครับซึ่งตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็หันไปบริโภคมากขึ้นนะครับต้องฟื้นคุณค่าพวกนี้ขึ้นมา
เยี่ยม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 
Main dish ครับ
กิ้วกิ้วกิ้ว
นั่นสิไงกลายเป็นเมนูอาหารอีสานไปได้ล่ะ
ก็ในบัตรเชิญมันเขียนว่า High of Consumer Night Party ชื่อมันดูยิ่งใหญ่อะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันจะเป็นอาหารตะวันตก
อืม
อ่ะเอานะเอานะ กินแบบนี้แหละดีแล้ว ไม่ต้องไปมีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอกโอ้ยลุย ลุยเลย กิ้วกิ้วกิ้วใครไม่ลุยลุย
เมื่อสายลับของเราต้องไปดูตัว ทดสอบครีมลดริ้วรอย 7 วัน ขาวจริงหรือไม่ ขาวไม่ขาว ตอนหน้ารู้กันแน่